สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ทรายสุดสวยอีกแล้วนะครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับนักศึกษาระหว่างครูกับอาจารย์ทรายนะครับ กว่าเราจะหาสถานที่ได้กว่าหาอะไรได้นะครับ เยอะแยะตะแป๊กไก่นะครับ นี่เราก็ต้อง หายใจไม่ออกเลย <laughs> นี่เราก็ต้องรีบไปสุดฤทธิ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนกำลังจะตกนะครับ เนื้อหาของ นักศึกษาอึดอัดแทนครูไหมครูก็อึดอัดนะเนี่ยเนื้อหาของ3สัปดาห์นี้นะครับ ก็คือสัปดาห์ที่ 6 7 และ 8 นะครับ เป็นเนื้อหาเรื่องการอ่านนะครับ เนื้อหาเรื่องการอ่านดังนั้น คลิปเนี่ยครูก็จะซอยเป็น3คลิปเนาะคลิปหนึ่งความยาวน่าจะประมาณสัก 30-40 นาทีนะครับ โดยประมาณเนาะเพื่อให้มันกระจายไปได้3สัปดาห์ นักศึกษาจะได้ มีเวลาในการดูแล้วก็เปิดทบทวนแต่ละคลิปได้นะครับ สามารถวนลูปดูใหม่ได้ถ้าตรงไหนงงและไม่เข้าใจนะครับเราเริ่มต้นกันเลยดีไหมครับอาจารย์ทราย
อ่ะ เราก็มาเริ่มต้นด้วยการอ่านใช่ไหมคะ เราเรียนรู้เรื่องการฟังแล้ว
ใช่ครับการฟังแล้ว
เรื่องทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสารแล้ว
ใช่ครับ
ความสำคัญของการสื่อสารแล้ว
ครับ
เขาบอกว่าการอ่านเนี่ยมันสำคัญยังไงคะ
การอ่านสำคัญมากเลยเพราะว่าการศึกษาในยุคปัจจุบันนะครับ เรา ใช้การอ่านเป็นปัจจัยหลักอย่างหนึ่งเนาะที่ควบคู่ไปกับการฟังนะครับยิ่งพอยุคปัจจุบันที่เป็นยุคโควิดเนาะที่นักศึกษาโอกาสจะมานั่งเรียนในชั้นเรียนน้อยลงมากนะครับนักศึกษาก็จะต้อง ค้นคว้าจากหนังสือจากเอกสารต่างๆนะครับรวมไปถึงค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับซึ่งการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าข่าวลวงข่าวปล่อยข่าวปลอมอะไรมันเยอะนะครับแล้วก็ มีท่านผู้รู้ท่านบอกว่าการอ่านเนี่ยมันเป็นกลวิธีอย่างหนึ่งครับที่ทำให้เราเป็นผู้รู้มากนะครับแล้วก็เมื่อเราฝึกทักษะการอ่านมากๆนะครับเราก็จะซึมซับวิธีการเขียนไปด้วยงงไหมอาจารย์ทราย
ไม่งง
ไม่งงนะอาจารย์ทราย
ดิฉันเข้าใจเพราะดิฉันเป็นนักเขียนอยู
ดี่มากครับอันนี้ครูจะอธิบายให้นักศึกษาเข้าใจง่ายๆนะครับว่า ถ้านักศึกษาคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยากจะเป็นนักเขียนนิยายครูสมมุติแล้วกันนะว่าอยากจะเป็นนักเขียนนิยายนะครับแต่ชีวิตเราทั้งชีวิตไม่เคยอ่านนิยายเลยไม่เคยอ่านประสบการณ์ชีวิตของมนุษย์เลยแล้วเราจะเอามุกอะไรมาเขียนนิยายถึงนะ
ไม่ได้
เราจะเอามุมมองอะไรมาเขียน กลวิธีในการเขียนกลวิธีในการผูกเรื่อง การสร้างดราม่าตอแหลในเรื่องเนี้ยเป็นต้นนะครับเราไม่มีเลย
คือเราจะเขียนเรื่องใดได้ก็ตามเนี่ยค่ะนักศึกษา มันต้องมาจากการที่เรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนั้นดีพอ มันก็จะมาด้วยจากการอ่าน การดู การฟัง จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยอาจารย์ชนิดจะว่า อาการอ่าน การดู การฟังจริงๆมันเป็นทักษะการรับสารที่มาน่าจะพร้อมๆกันในยุคนี้นะ มันอาจจะไม่ได้แยกแยะว่าเป็นอ่านซะอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ครับใช่
มันอาจจะมีดูผสมกันแหละ เช่นแบบดูซับไตเติลประกอบกันอะไรเงี้ย มันก็เหมือนการอ่านประกอบกันไปด้วยเนาะ ซึ่ง ถ้าอยากจะสื่อสารให้ได้ดี มันก็ต้องเริ่มจากการรับสารเข้าไปก่อนนะคะ ไม่งั้นถ้าเราไม่รู้วิธีการ มันก็ไม่น่าจะทำให้ถ่ายทอดได้
ใช่ครับ คราวนี้ ถ้านักศึกษาอ่านหนังสือแบบไหนเยอะๆนะครับอ่านแบบไหนเยอะๆเยอะๆซ้ำบ่อยๆเนี่ยนักศึกษาจะค่อยๆซึมซับกลวิธีการเขียนแบบนั้นไปด้วยอย่างเช่นนักศึกษาบางคนเวลาเขียนงานส่งครูเนี่ยจะมีพวกคำฟุ่มเฟือยคำอะไรเยอะแยะตะแป๊กไก่ปนมามากเพียบเลย ครูก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าเธอซึมซับภาษาข่าวเยอะไง พอซึมซับภาษาข่าวเยอะเนี่ยเราก็จะเคยชินการใช้คำฟุ่มเฟือยตามภาษาข่าวไปด้วยดังนั้นถ้าเราเลือกอ่านหนังสือที่ภาษาดีนะครับเราก็จะซึมซับ การใช้ภาษาที่ดีงามตามไปด้วยดังนั้นการอ่านก็เลย สำคัญมากนะครับดังนั้นโดยรวมนะครับเราจึงสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า ถ้าใครที่เป็นผู้ที่รักการอ่านนะครับยิ่งอ่านมากเท่าไหร่เรายิ่งมีคลังภาษา คลังภาษาที่ว่าก็คือคลังคำศัพท์ คลังกลวิธีการเขียนในหัวมากครับและก็ยิ่งมีมากเท่าไหร่เวลาเราจะถ่ายทอดด้วยการเขียนให้คนอื่นได้อ่านของเราบ้างเนี่ยเราก็จะยิ่งเขียนได้ดีมากขึ้นเท่านั้นครับ
ก็คือถ้า จะว่าไปแล้วเนี่ยค่ะ ตัวเราอ่ะจะเป็นเหมือนหนังสือที่เราอ่านเหมือนเพื่อนที่เราคบไง
อ่าใช่ใช่โอ้ยชอบคำนี้มากเลยเออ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 
เราไม่เคยคบกันไงนิสัยเราก็เลยไม่ได้แบบนิสัยเราเลยแตกต่างกันอย่างงี้
จริงๆเรา ไม่คบกันนะครับเราไม่คบกันนะครับ
เราไม่คบกันเราไม่คบกัน
แต่ทำไมเราบ้าๆเหมือนกันก็ไม่รู้ <laughs> ทำไมเราดูบ้าๆเหมือนกันก็ไม่รู้เนาะ
เราแค่ทำงานร่วมกันเฉยๆเราแค่ทำงานร่วมกันเฉยๆค่ะเราไม่ได้คบกันค่ะอะไรอย่างงี้
อืม ใช่
เพราะพูดถึงคำว่าคบปัจจุบันน่ะลูกถ้าหนูได้สังเกตอะเด็กๆคำมันมีความหมายเชิงซ้อนหลายอย่างคบกันในที่นี้อาจจะไม่ได้แบบโอ๊ยฉันชู้สาวอาจารย์ชันนิดอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่ไง
อืม เออเอออาจจะไม่ใช่ผัวเมียกันก็ได้
อ๋อเป็นพี่เป็น <laughs> แบบผัวเมีย เป็นคนรักกันก็พอมั้งเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องหรือเป็นผู้ร่วมงานอะไรกันแบบนี้ค่ะมันก็มีหลายความหมายเพราะฉะนั้นการอ่านก็เลยต้องทำความเข้าใจบริบทโดยรอบด้วยเพื่อที่จะ
<laughs> อ่าโอเคโอเคโอเค
เข้าถึงเนื้อหาในสิ่งที่เราก็อ่านมากขึ้นแล้ว พอเราอ่านเนี่ยค่ะเราต้องดูไหมคะว่ามันมีจุดมุ่งหมายอย่างไรบ้างที่เราต้องอ่าน
อย่างแรกเลยนะครับอ่านเพื่อแสวงหาความรู้ อันนี้ง่ายเนาะเช่นอ่านหนังสือ หรือว่าต่อไปเวลานักศึกษาจบแล้วจะไปทำงาน แล้วนักศึกษาขาดความรู้เฉพาะอย่างใดอย่างหนึ่งในประเด็นที่นักศึกษาจะต้องมาทำงานเนาะนักศึกษาก็ต้องค้นคว้าถูกไหมคราวนี้ค้นคว้าค้นจากใครเอ๊ะเราจะรู้ได้ไหมว่าเราต้องเดินไปถามใครอย่างเงี้ยก็ยากดังนั้นการอ่านง่ายกว่าครับ เพราะการอ่านในนี้เนี่ยเราสามารถสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะมีพวก งานวิชาการงานบริษัทต่างๆที่เชื่อถือได้นะครับที่เขาตีพิมพ์แล้วทำเป็นอีบุ๊กให้เราอ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีเยอะแยะเลยดังนั้นเราก็สามารถค้นคว้าจากการอ่านได้ดังนั้นความสำคัญอย่างที่หนึ่งนะครับก็คือเราสามารถแสวงหาความรู้จากการอ่านได้ครับอาจารย์สาย
แล้วอ่านแบบไหนถึงทำให้เพลิดเพลินล่ะคะถ้าเป็นจุดมุ่งหมายที่2
อย่างเช่น เหมือนเพลิดเพลินสุดของชีวิตมนุษย์เรานี่ทุกภพทุกชาติเลยนะครับก็ <laughs> ทุกภพทุกชาติ <laughs> พูดซะเออเวอร์จะ
เวอร์นะ จำชาติที่แล้วไม่ได้ด้วย
ก็คือการสืบเรื่องเพื่อน ฉันอ่านนิยายนะอ่านนิยายก็คือการเสือกเรื่องเพื่อทางอ้อมครับถูกไหมไปอ่านดูชีวิตของคนอื่นว่าชีวิตของเขามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม
เขาโดนอะไรกระทำย่ำยีมาบ้างคล้ายๆกับเวลาเราดูนิยายเนาะดูนิยายดูแล้วมันเห็นอีนางเมียน้อยกับเมียน้อยตบ จะถ้าจะลุกไปตบด้วยอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเห็นไหมนี่ก็คือเป็นการอ่านเพื่อความเพลิดเพลินนะครับหรือว่าการอ่านเรื่องตลกขบขันการอะไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับเหล่านี้เป็นการอ่านเพื่อความเพลิดเพลินเจริญจิตอ่านให้เรามีความสุขมากขึ้นผ่อนคลายความทุกข์ให้น้อยลงครับ
แล้วอ่านเพื่อหาคำตอบอะคะ
อ่านเพื่อหาคำตอบเราสงสัยเรื่องบางเรื่องเช่น เราสงสัยจังเลยว่า ถ้าเราอยากจะไปที่อนุสาวรีย์ชัยเรานัดเพื่อนเนี่ย เนาะเรานัดเพื่อนแล้วตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมันอยู่4มุมอะ แล้วเราจะบอกเพื่อนยังไงว่าเราจะเจอกันมุมไหนดี
อืม
เปิดเน็ต Google เสิร์ชหาดูเลยว่าเขามีชื่อเรียกนะว่าแต่ละจุดนะครับเขาจะเรียกเป็นเกาะนะอย่างเช่นเกาะดินแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็บอกเพื่อนเอ้ยดูจากภาพนี้นะจะได้ไปที่เดียวกันจุดเดียวกันเห็นไหมนี่เป็นการหาคำตอบแล้วว่าจุดที่เราจะต้องไปคือจุดไหนทำนองนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็เป็นคำตอบอย่างหนึ่ง
อือฮึ แล้วอีกประเภทหนึ่งของจุดมุ่งหมายก็คือการอ่านเพื่อฆ่าเวลาแบบไหนถือว่าฆ่าเวลา
อ่านเพื่อฆ่าเวลาอย่างเช่น เรานั่งเล่นรอเพื่อนสมัยนี้เวลาอ่านก็อ่านโน่นนั่นนี่นู่นทางพวกโซเชียลมีเดียเนาะอ่านไปเรื่อยดูไปเรื่อยเองครับอย่างของครูเองนะครับเวลาอ่านเพื่อฆ่าเวลาทางอินเทอร์เน็ตทางโซเชียลมีเดียเนี่ย ส่วนมากครูก็จะนั่งอ่านพวกข่าวต่างๆอ่านนี่ไม่เคยได้เนื้อหาข่าวเลยนะ
แล้วได้อะไรคะ
ได้คำผิด ได้คำผิดได้สะกดผิดได้ภาษาแปลกๆแคปแล้วมาประจาน
อืม
<laughs> เพื่อมาบอกเด็กๆของเราว่าภาษามันผิดอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็เป็นความเพลิดเพลินอย่างหนึ่งของครูไงถูกไหมในการอ่านเพื่อฆ่าเวลาด้วยเพลิดเพลินจำเริญใจด้วยนะครับคือแทนที่เราจะได้ใช้เวลาว่างให้สิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์อะไรเงี้ยนะครับหรือไม่ก็อย่างเช่น ระหว่างที่เรากำลังรอรถเมล์รอเครื่องบิน
อือฮึ
ถ้าเครื่องบินมันยังบินได้เนาะ รอรถเมล์รอเครื่องบินอย่างเงี้ยเราก็หาอะไรมาอ่านเล่นๆไปบางทีอ่านจนทุกสิ่งทุกอย่างในมือเราหมดแล้วอ่านจนแบตโทรศัพท์เราหมดแล้วเด็กนักเรียนเดินมาเราก็อ่านกันตั้งชื่อที่ปักกันหน้าอกชื่อนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นการอ่านเพื่อฆ่าเวลาอ่านแก้เซ็งนั่นเองครับ
อืมแล้วพอเราต้องอ่านหลายๆอย่างเนี่ยค่ะมันต้องมีขั้นตอนหรือวิธีการอ่านไหมคะ
มีครับอาจารย์ทรายเนาะขั้นตอนในการอ่านเนี่ย เราแบ่งเป็น3 step ง่ายๆก่อนเนาะ3 step เนี่ยเห็นนิ้วครูชัดเจนไหม3 step นะครับก็คือขั้นก่อนที่เราจะอ่านหนังสือเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรเนาะ
นิ้วกลางกลาง
ขณะที่เรากำลังอ่านหนังสือเนาะเราควรจะเตรียมตัวอย่างไรแล้วก็หลังจากที่เราอ่านหนังสือเสร็จแล้วเนี่ย
เออ
เราก็ควรจะเตรียมตัวอย่างไรทำตัวอย่างไรทำนองนี้เป็นต้นนะครับ เอาอะไรก่อนอาจารย์ทราย
ซึ่ง อ้าวมันก็ต้องขั้นต้นมันก็ต้องก่อนอ่านสิคะ
เอาเหรอเราเอาตอนจบเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนนิยายนะอ่านตอนหลังได้
อ๋อไม่ได้ใช่ไหมข้าม step ใช่ไหมโอเคโอเค จริงด้วย <laughs> มันไม่ใช่นิยายนะโอเค
โอ้
ก่อนจะอ่านนะครับนักศึกษา อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะอ่านคราวนี้เราอ่านเพราะเราอยากจะรู้อะไรเนาะเราอยากจะรู้อะไร อันนี้พอเราอยากจะรู้อะไรเนี่ยเราก็ไปหาหนังสือให้ถูกจริตถูกความต้องการที่เรากำลังแสวงหามันอยู่นะครับคราวนี้สมมุติว่า ติ้งต่างว่าร้านหนังสือเปิดได้แล้วเนาะติ้งต่างว่าห้างเปิดได้แล้วนะครับ พอเราไปที่ร้านหนังสือแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราไปเจอหนังสือคอมพิวเตอร์ตอนนี้ Windows ล้ำสุดในโลกนี้คือ Windows อะไร Windows 11ไหมอาจารย์ทราย
ไม่รู้ใช้
ที่เริ่มของเรานะยังใช้
MacBook <chuckles> ไม่รู้
Windows 10 เนาะแต่ว่า Windows 11 มันจะเริ่มให้ทดลองใช้ละ
โอ้ยไม่รู้อ่ะ
ติ้งต่างแล้ว Advanced กว่านั้นเราเอา Windows 39 ครับนี่ Advanced โคตรๆครับ
อือหือ
เนาะปรากฏว่าเรามีตังค์อยู่100 เดียว เราต้องการหนังสือที่พูดถึง Windows 39 ครับ ไปในร้านหนังสือเนี่ยโอ้โหมีเกือบ20 เล่มมีตังค์อยู่100 เดียวทำยังไงดี เราก็ต้องมาดูจากส่วนประกอบแต่ละส่วนของหนังสือก่อนอย่างเช่นเราเปิดดู ตรงคำนำเนี่ยเขาจะบอกเอาไว้ว่าหนังสือแต่ละเล่มหนึ่งเหมาะกับใครเช่นเหมาะกับพวก beginner อย่างพวกเราเนาะ
อือหือ
หรือเหมาะกับพวก user ทั่วไปหรือเหมาะกับคนที่เป็นช่างคอมแล้วเหมาะกับคนที่เป็นพวก advanced super genius แล้วอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับเราเสาะแสวงหาดูแล้ว <laughs> อย่างเราเป็น super beginner นะครับดังนั้นเราก็ต้องเอาเล่มที่ basic ที่สุดใช่ไหม ติ้งกลางอ่ะ อีเล่มที่ basic สุดเนี่ยเราได้มา3เล่ม ได้มา3เล่มก็เกินจำนวนตังค์เราอยู่ดีเราดูส่วนประกอบต่อไปครับอย่างเช่นดูไปที่สารบัญ ดูสารบัญทั้ง3เล่มนี้ก่อนว่า มันมีหัวข้อมีประเด็นที่เราต้องการครบถ้วนสมบูรณ์ไหมปรากฏว่ามีประเด็นครบถ้วนตามที่เราต้องการอยู่2เล่มด้วยกัน2เล่มชิงดำกันเราจะใช้วิธีอะไรโยนหัวก้อยเหรอก็ดูไร้สาระเนาะใช้วิธีการโยนหัวก้อยดูแปลกๆดังนั้น ใช้วิธีสุ่มก็ได้ครับ สุ่มจาก หัวข้อบางหัวข้อเนาะใน2เล่มนี้แล้วเปิดไปดูเลยเปิดไปอ่านหัวข้อนั้นดูซิ เอาละปรากฏว่าเล่มนี้หัวข้อนี้อ่านรู้เรื่องเปิดไปอีกก็ปรากฏว่าเล่มนี้อีกแล้วอ่านรู้เรื่องเนาะเราลองสุ่มสัก 4-5 หัวข้อ 3-4 หัวข้อก็ได้ครับ แล้วเราค่อยมาตัดสินใจว่าเล่มไหนเขียนแล้วเราอ่านรู้เรื่องมากกว่ากันเราก็เลือกซื้อเล่มนั้น แต่การอ่านหนังสือที่ได้เป็นทรัพยากรที่คุ้มค่าที่สุดก็คือการแชร์ทรัพยากรห้องสมุดนะครับเพราะว่า นักศึกษาเสียค่าบำรุงห้องสมุดปีหนึ่งหลักร้อยหรือว่าหลักพันต้นๆนิดๆไม่ใช่หลัก 4-5 พันแน่นอนนะครับแต่ว่าเมื่อหนังสือ เข้าไปในห้องสมุดแล้วเนี่ยมูลค่ารวมก็เป็นล้านล้านต่อปีเนาะ นักศึกษาสามารถใช้ทรัพยากรทั้งหมดในห้องสมุดได้ครับนี่คือการแชร์ทรัพยากรร่วมกันซึ่งมันคุ้มค่ามากครับเพียงแต่ว่าตอนนี้โควิดเนาะทุกสิ่งทุกอย่างปิดหมด <laughs> ใช้ไม่ได้แค่นั้น่เอง
แต ให้ดูเกี่ยวกับอีบุ๊กที่มหาวิทยาลัยมีให้ดูอะลูก มีในระบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นหนูลองเข้าเว็บ OPEC ของมหาวิทยาลัยเราก็จะมีอีบุ๊กหลายเล่มที่สามารถยืมได้ยืมออนไลน์ค่ะเหมือนเรียกว่าดาวน์โหลดมาอ่านได้อะไรแบบนี้ก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น
เอามาอ่านได้ ใช่ครับนอกจากนั้นนอกจากห้องสมุดเราก็มีอีกหลายๆแห่งเนาะอย่างเช่นหอสมุดแห่งชาติก็มีอ่านพวกเอกสารโบราณซึ่งเอกไทยอย่างพวกเราจะชอบมากนะครับ
เอกสารปัจจุบันเขาก็มีค่ะคุณพี่คะ
อ๋อเหรอ
คุณพี่อาจจะเป็นคนละยุคกับดิฉันนะคะ
อ๋อโอเคเราก็มุ่งไปดูแต่เอกสารโบราณไง
แหม
<laughs> ชอบแต่ยุคนั้นนะครับ
เอกสารปัจจุบันก็มีค่ะคุณคะ
โอเคโดยรวมก็คือสรุปว่า ถ้ามองในแง่ลบนะครับโควิดทำให้เรามาห้องสมุดลำบากแต่ถ้ามองในแง่บวกนะครับการที่เราอยู่ stay at home ออนไลน์นะครับทำให้เราสามารถค้นคว้าทรัพยากรได้ทั้งโลกนะครับ ขอให้เราค้นทรัพยากรที่ มันถูกต้องเชื่อถือได้ก็แล้วกันเนาะของโกหกตอแหลอย่าไปเชื่อนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกที่เป็นประโยชน์แล้วก็เอามาใช้กับการเรียนการสอนแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ทีนี้เมื่อกี้คือขั้นก่อนอ่านใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับขั้นก่อนอ่านครับ
แล้วเมื่อเราต้องอ่านหนังสือแต่ละเล่มเนี่ยมันมีทริคหรือมันมีวิธีการยังไงที่ทำให้เข้าใจเนื้อหานั้นได้บ้างไหมคะ
ก็มีอยู่เหมือนกันครับ ทริคสำคัญเนาะที่ทำให้เราอ่านหนังสือและอ่านรู้เรื่องเนี่ย สำคัญมากกันคือการมีสมาธินะ ถูกไหม ถ้าระหว่างที่เรากำลังอ่านหนังสือ นึกถึงส้มตำไก่ย่างซกเล็ก ข้าวไข่เจียวไข่ต้มยางมะตูม
อันนี้ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ใช่ <laughs> หิวโย <laughs> อะไรประมาณนี้ถูกไหมเราก็เสียสมาธิในการอ่านนะครับดังนั้นเบื้องต้นเลยนักศึกษาจะต้องมีสมาธิในการอ่านก่อนคือมีจิตใจจดจ่อแน่วแน่ก่อนอย่าว่าแต่หนังสือเรียนเลยต่อให้นักศึกษาอ่านหนังสือนิยายนะครับถ้าในระหว่างที่เราอ่านหนังสือนิยายเนี่ยเราก็นึกไปโน่นนึกไปนี่นึกสเปซสปะไปเรื่อย อีสองสามย่อหน้าที่เราอ่านบางทีเราก็งงนะไม่ตายเมื่อกี้เราอ่านอะไรไปอ่ะอ่านแล้วไม่รู้เรื่องเนาะจับใจความไม่ถูกนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นหนังสือที่เป็นแนววิชาการนิดๆบางทีคนเขียนก็เขียนย่อหน้ายาวไปหน่อยเนาะ เนื้อสายใช้วิธีซอยย่อหน้าก็ได้อย่างเช่นเอาดินสอมาติ๊กอ่านไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อความมันจบแค่นี้เนาะเราก็เอาดินสอมาขีดสเปซเนาะไม่รู้จะเรียกอะไรดีเนาะขีดไอเนี่ยให้
ขีดทับไง
ขีดเครื่องหมายทับอ่ะประมาณนั้นอ่ะเนาะจะได้เป็นการแบ่งย่อหน้าไปในตัวด้วยว่าแล้วเราก็ค่อยๆทำความเข้าใจทีละย่อหน้านะครับ ประมาณนี้ก็จะทำให้เราสามารถอ่านหนังสือได้เข้าใจมากขึ้นซึ่งครูเคยเจอบางกรณีเหมือนกันคือคนเขียนน่ะเขียนประโยคอ่านแล้วไม่รู้เรื่องจริงอ่านให้ตายเราก็ตีความไม่ถูกก็คนเขียนต้องการจะสื่ออะไรกันแน่แบบนี้ถือว่า เหมือนเราโชคร้ายเนาะที่ไปเจอคนเขียนที่เขียนหนังสือไม่เป็นดังนั้น เราในฐานะคนที่เรียนวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารนะครับเราจะต้องเรียนเพื่อสามารถเขียนสื่อสารแล้วคนอื่นอ่านได้รู้เรื่องนะครับไม่ใช่สื่อสารไปคนอื่นอ่านแล้วไม่รู้เรื่องแบบนั้นถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับอาจารย์สาย
แล้วสื่อสารแล้วอ่านได้รู้เรื่องเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการจับใจความ
ใช่เพราะถ้าเราอ่านแล้วจับใจความได้เราก็เขียนรู้เรื่องเหมือนกันเนาะ
ซึ่ง มันอยู่ในส่วนไหนของขั้นตอนกระบวนการอ่านคะ
เป็นถึงการ
จับใจความ
อ่านจับใจความใช่ไหม การ อ่านแล้วจับใจความมันจะอยู่ในขั้นตอนของ มันจะจัดไปอยู่ในหมวดของการเขียนย่อหน้าซึ่งรายละเอียดเนี่ยเรา จะไปไว้ที่หัวข้อการเขียนได้เนาะแต่ว่าเบื้องต้นเลยเราจะพูดถึงสั้นๆก่อนก็คือว่า เวลาที่เราอ่านนะครับ สิ่งสำคัญที่เป็นอาวุธอยู่ในมือนักศึกษาทุกคนก็คือปากกาไฮไลท์ ซึ่งเราเจอปัญหาประจำครับว่าเมื่อนักศึกษาอ่านหนังสือเนี่ยนักศึกษาเหมือนกลัวจะไม่รู้ว่า <laughs> มีตังค์ซื้อปากกาไฮไลท์ <laughs> เขียนไปเรื่อยขีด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 มั่วไปหมดอ่ะ ขีดจนบางทีเราบอกนักศึกษาครับถ้าขีดเยอะขนาดนี้เนี่ยเหลือแต่คำว่าเช่นกับคำว่าเป็นต้นที่จะไม่ได้ขีดเนี่ยทีหลังขีดแค่เลขหน้าก็ได้ นะครับดังนั้น เวลาเราจะขีดนะครับอ่านในแต่ละย่อหน้าเนี่ยเราจงสังเกตเฉพาะแค่ว่าอะไรคือ point สำคัญของย่อหน้านั้นแล้วขีดเฉพาะ point สำคัญพอ เนาะส่วนว่า point สำคัญจะมีอยู่กี่ตำแหน่งกี่อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันตอนที่เราเรียนหัวข้อเรื่องการเขียนย่อหน้านะครับ เบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนเนาะว่าเราจะต้องดูเฉพาะ point สำคัญและขีดแค่ point สำคัญก็พอแต่นั้นในหน้าหนึ่งสมมติได้ 4-5 ย่อหน้านะครับเราอาจจะได้ point สำคัญมาแค่3หรือ4 point แค่นั้นเองเวลาเราอ่านทบทวนก็ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาอ่านเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องท่าการอ่านอีกอาจารย์ทรายเคยเจอปัญหาไหมตอนเราเด็กๆบางทีเรานอนอ่านหนังสือบนที่นอนอ่ะ
เมื่อยจะตาย
นอนอ่านตอนแรกแขนก็ห่างตัวเนาะสักพักแขนก็ค่อยๆลดเนาะแล้วหนังสือก็แปะปิดหน้า <laughs> ปิดหน้าแล้วเราก็หลับไปด้วยแล้วกับหนังสืออะไรเงี้ย
อือฮึ
บางทีตื่นเช้ามาเผลอนอนทับหนังสือขาดเยินอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับดังนั้น ท่วงท่าในการอ่านที่ดีนะครับก็คือการนั่งอ่านคราวนี้การนั่งอ่านเนี่ยโต๊ะที่ดีคือโต๊ะที่ คล้ายๆโต๊ะเขียนแบบอะองศาเอียงขึ้นมาสักนิดนึงอะเนาะมันจะรับกับองศาของสายตาเราพอดีเราไม่ต้องก้มหน้าภาษาไทยใช้ก้มหน้านะนักศึกษาไม่ใช่ก้มคอนะ <laughs> โอเคก้มหน้านะครับเพราะถ้าเราก้มหน้านะ
จะก้มหัวได้ไหม
<laughs> ก้มหัวเอาก็คงได้มั้ง ก้มหัวมันดูเหมือนกันทำความเคารพอะแต่อ่านหนังสือน่าจะใช้ก้มหน้าเนาะ
เหรอ อือฮึ
เพราะถ้าเราก้มหน้าอ่านหนังสือนานๆนะครับที่สุดเราจะปวดคอนะครับดังนั้นถ้าเรา ได้โต๊ะที่มันระดับนี้หรือว่าถ้าเราไม่มีโต๊ะระดับนี้แบบว่าโต๊ะเราเป็นโต๊ะราบธรรมดาคงไม่ต้องถึงขั้นบอกให้แม่มา ซื้อโต๊ะเขียนแบบให้หรอกเนาะ เราก็ หาอะไรมาวางรองก็ได้หรือไม่ก็ร้านหนังสือก็จะมีไอ้ที่วางรองหนังสือครับขายอยู่อันละ100-200ถ้าจากซื้อก็ซื้อได้แต่ครูก็ไม่เคยซื้อเหมือนกันเนาะ ประมาณนั้นอ๋อแล้วก็ ลืมบอกไปอันนี้ตกไปเรื่องนึง เวลาอ่านเนี่ยนักศึกษาอย่าอ่านแบบสมัยเราอ่านหนังสือแบบตอนอนุบาลนะตอนอนุบาลเราอ่านทีละคำใช่ไหมจออะจะมออามาปอไอไปหอนอไอไหนจะมาไปไหน ตกลงจับใจความเลยไม่ได้เลย
อือฮึ
ดังนั้นเราโตแล้วเวลาเราอ่านเนี่ยเราควรจะอ่านทีละความเนาะจำมานะอ่านทีละความ ถ้าพูดง่ายๆอ่านทีละ step ทีละประโยคอะเนาะ แล้วเราค่อยๆทำความเข้าใจทีละความเช่น มานีกระโดดหนีไปซ่อนโจรอยู่ในยุ้งข้าว โอเคทำความเข้าใจหนึ่งข้อความแล้ว
อือฮึ
โจรก็วิ่งตามมานีมาที่ใต้ยุ้งข้าวนั้น มานีเอาเท้ายันหน้าแงของโจรโจรหงายหลังล้มพลึงแล้วเป็นลมไป
อือฮึ
นี่เห็นไหมเราทำความเข้าใจทีละความแล้วเราจะเข้าใจง่ายขึ้นเราจะมีภาพในหัวที่รันไปเรื่อยๆเหมือนกำลังดูละคร เนาะ นะครับประมาณนี้เป็นต้น
ทีนี้มันก็ต้องปิดท้ายด้วยขั้นหลังการอ่าน
หลังจากที่เราอ่านจบแล้วนะครับเราจะต้องดูว่าอะไรคือสาระสำคัญ ที่เราได้จากการอ่านครั้งนี้นะครับถ้าเราเก็บสาระสำคัญไม่ได้จับใจความไม่ถูก ทำไงดีอ่านใหม่ เนาะอ่านใหม่คราวนี้เวลาอ่านใหม่ลองอ่านช้าๆอ่านอย่างมีสมาธิมากขึ้นถ้านักศึกษาไม่แน่ใจว่าตัวเองมีสมาธิมากไหมครูลองท้าอย่างนี้เลยนักศึกษาเปิดหนังสืออะไรก็ได้ครับอ่านสักหนึ่งย่อหน้าแล้วปิดหนังสือครับ
อือฮึ
ถ้าอ่านสักหนึ่งย่อหน้าปิดหนังสือลองนึกดูเมื่อกี้กูอ่านอะไรวะ ถ้านักศึกษาเกิดคำถามเฮ้ยชิบเป๋งอ่านอะไรวะแสดงว่านักศึกษาไม่มีสมาธิครับ แต่ถ้าปิดหนังสือปุ๊บเราจำได้นะว่าเมื่อกี้เราอ่านเหตุการณ์เรื่องมานีหนีโจรนั่นมานีก็สู้โจรจนโจรตาย เห็นไหม เข้าใจและจับใจความได้แบบนี้ถือโอเคนะครับดังนั้น ถ้าเราจับใจความไม่ได้ในการอ่านครั้งแรกนะครับ ใจเย็นๆเนาะลองอ่านใหม่ นะครับค่อยๆอ่านค่อยๆทำความเข้าใจครับ แล้วพอเราอ่านทำความเข้าใจได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยวิเคราะห์ค่อยๆประเมินค่าเช่นอะไรบ้างที่เราค่อยๆวิเคราะห์ประเมินค่าในเช่นการอ่านนิยายการอ่านเรื่องสั้น เพราะนิยายกับเรื่องสั้นเนี่ย มันมาจากมุมมองชีวิตหรือประสบการณ์ที่ผู้เขียนได้รับมาเนาะผู้เขียนมีประสบการณ์ชีวิตอย่างไรเขาจึงถ่ายทอดไปอย่างนั้นเราได้ประสบการณ์ทางอ้อมโดยที่เราไม่ต้องเจอประสบการณ์นั้นจริงๆก็ได้เช่นเราไม่ได้เจอเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านจริง เราไม่ได้เจอเหตุการณ์บ้านเราประสบความวิบัติธุรกิจล้มละลายจริงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
เนาะ เราก็เอามาวิเคราะห์มาประเมินดูว่าหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์กับเราไหมเขาได้เตือนสติเราไหมเรื่องการใช้จ่ายเขาได้เตือนสติเราไหมเรื่องการคบคนคนแบบไหนที่ควรคบคนแบบไหนที่ไม่ควรคบ คนที่พูดจาโกหกทุกวันเรายังเชื่ออยู่เพื่ออะไรอะไรทำนองนี้เป็นต้นครับอาจารย์ทราย
อืม งั้นแสดงว่าพอมันมีสารมันมีหลายประเภทใช่ไหมคะเนื้อหาหรือว่าสิ่งที่เราอ่านหรือว่าหนังสือเนี่ยมันมีหลายประเภทมันจะมีวิธีการอ่านสารแต่ละชนิดที่แตกต่างกันไหมคะ
ใช่ครับคราวนี้วิธีการอ่านสารแต่ละชนิดนั้นเดี๋ยวเราไปพบกันสัปดาห์หน้าครับ
อาโอเค
โอเคนะครับนักศึกษาเดี๋ยวสัปดาห์หน้าอย่าลืมเนาะเรากลับมาเจอกันเรื่องวิธีการอ่านสารแต่ละวิธีนะครับสำหรับวันนี้โชคดีนะครับบ๊ายบาย